สั่งซื้อได้เลยนะคะ อยากมีสุขภาพดีๆ มาแล้วค่ะ โปรดีๆสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ชาสมุนไพร2กล่องนี้นี่ของนพเก้าไทยแลนด์นะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ปกติแล้ว 2 กล่องนี้นะคะ เรียกว่า 1 ชุด จะต้องซื้อในราคา 600 บาท แต่วันนี้นะคะ 10 ชุด 10 ชุดหุย 6,000 บาท เราไม่ขายมาในราคา 4,800 บาทเท่านั้นนะคะ กติกาง่ายนิดเดียวเลยค่ะ คุณสามารถไปค้นหานะคะว่าโปรชีวิตดีๆหรือว่าชาสมุนไพรนพเก้านะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนี้แบบว่าขายดีระเบิดระเบ้อเลยนะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ไปดูย้อนรายการนะคะ ชีวิตดีๆที่ครูพี่พรเพิ่งไปออกรายการมา แล้วก็แคปหน้าจอมาแล้วทักตัวแทนนพเก้านะคะ